ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้แจนไปไต่กบอยู่ตลาดมาจ้า สามโตห้าสิบบาท เป็นกบเลี้ยงเนาะจ้า ปีนี้บ่ได้กินกบนาเลยจ้า ทั้งๆที่ฝนก็ดีเดะจ้า ปีที่แล้วนี่น้ำก็หลาย ฮวกก็หลาย แต่บ่ได้กินกบเลยจ้า จักไปไสหมดกบ ได้กินกบเลี้ยงอีกคือเก่าจ้า เมนูนี้บ่ได้กินโดนแล้วจ้า เห็นกบเพิ่นขายอยู่ตลาดมันหลายหลาย เอามาหมกคือสิแซ่บจ้า มื้อนี้แจนสิหมกกบใส่กล้วยสู่กินจ้า อันดับแรกแจนก็สิเอากบไปเผาก่อนจ้า เผาให้มันไหม้ๆหนังไหม้จักหน่อย ให้มันหอมๆเนาะจ้า เผาเสร็จแล้วเราก็เอามาล้างให้มันสะอาดเลยจ้า ล้างหลายๆน้ำจนน้ำใสสะอาดพู้นละจ้า สูตรนี้อีแม่ก็พาเฮ็ดมาแต่น้อยจ้า เลาสิเขาเจ้าสิเอากบไปเผาก่อนเนาะจ้า บางที่บางทางบางหม้องบางบ่อนอาจสิเฮ็ดบ่คือกันเนาะจ้า แต่บ้านแจนสิเฮ็ดจั่งซี้เนาะ เอากบไปเผาก่อนจ้า หมกกบใส่กล้วยนี่บอกเลยเลยจ้าว่าแซ่บมาก บางเทื่ออาจจะหมกใส่ข้าวเบียร์ใส่ผักชีลาวก็แซ่บคือกันจ้า แต่มื้อนี้แจนสิหมกใส่กล้วยให้มันแข็งแข็งคือสิแซ่บเนาะจ้า ผู้เฒ่าอยู่เรือนเพิ่นก็มักกินอาหารประเภทนี้แหละจ้า แนวกินบ้านบ้านเนาะจ้า แจนก็มักกินอาหารประเภทนี้คือกันจ้า เคยกินมาแต่น้อยเนาะ อีแม่เพิ่นเฮ็ดให้กินแจนก็ติดอาหารประเภทนี้จ้า มักคักอาหารอีสานจ้า กบที่เราล้างสะอาดแล้วแจนก็สิเอามาสับสับจ้า บ่ให้ละเอียดดอก สับพอเป็นชิ้นชิ้น กระดูกอันใดที่ใหญ่แจนก็เอาออกจ้า เครื่องหมกเราก็มีพริกตะไคร้ใบมะกรูดจ้า เอามาตำให้มันละเอียดเลย จากนั้นเราก็สิตำกล้วยจ้า กล้วยนี่แจนบ่ได้เอามาตำให้กินเดะ แจนสิเอามาหมก หมกใส่กบจ้า กล้วยที่ใส่ก็จะเป็นกล้วยดิบนะจ้า มื้อนี้กบสามตัวแจนก็สิใส่กล้วยสี่หน่วยเลยจ้า เราปอกเปลือกกล้วยออก เอาแต่เนื้อข้างในมันจ้า เอามาหั่นเป็นชิ้นน้อยน้อยน้อยแล้วก็ตำให้มันละเอียดเลยจ้า วิชาการทำอาหารอีสานนี่แจนก็เรียนรู้มาจากอีแม่จ้า ตอนเป็นเด็กน้อยแจนก็มักนั่งเบิ่งอีแม่เลาเฮ็ดกับข้าวให้กินเนาะจ้า แจนก็เลยจำได้ก็เลยเอามาเฮ็ดให้เพิ่นกินนี่ล่ะจ้า พอเราตำกล้วยให้ละเอียดแล้ว เราก็ใส่เนื้อกบที่เราสับลงไปเลยจ้า ตำตำตำให้มันเข้ากันเนาะจ้า ตำเข้ากันแล้วแจนก็สิปรุงเครื่องจ้า เครื่องปรุงที่ใส่ก็สิมีผงวิเศษ มีรสดี มีน้ำปลา มีน้ำปลาแดกจักหน่อยเนาะจ้า ตามด้วยผักอีตู่จ้า ผักที่เราใส่ ปริมาณการใส่ก็แล้วแต่จำนวนที่เราเฮ็ดเนาะจ้า จากนั้นเราก็มาตำตำตำให้มันเข้ากันอีกเที่ยหนึ่งจ้า บอกได้เลยจ้าว่าหอมคักเลยจ้า ขนาดบ่ทันได้สุกนี่ ใส่ลูกโดดเพิ่มความเผ็ดเข้าไปจักหน่อยจ้า เพราะว่าแจนบ่ใส่พริกหลายเนาะ เดี๋ยวอีแม่เลากินบ่ได้ แจนก็สิเพิ่มลูกโดดเข้าไปหักจ้า พอเราเฮ็ดเสร็จแล้วเราก็เอามาห่อใส่ใบตองจ้า คลิปนี้แจนก็ถ่ายไว้มื้อแลงวานจ้า อาหารประเภทนี้มีกินเฉพาะบ้านเราเลยจ้า บ่ได้มีทั่วไปหากินยากอยู่จ้า ร้านสะดวกซื้อนำเซเว่นก็บ่มีขายจ้าเมนูนี้ ผู้ใดอยากกินต้องเฮ็ดกินเองจ้า ห่อเสร็จแล้วได้สี่หมกพู้นจ้าห่อเสร็จแล้วแจงก็สิเอาใส่หวดเข้าไปนึ่งไฟเนาะจ้าตั้งไฟไว้ อยู่บ้านนี่สิใช้แต่ฟืนแต่ถ่านเฮ็ดกับข้าวจ้า บ่ได้ใช้แก๊สจ้าเพราะว่าฟืนอยู่บ้านก็หลายเนาะถ้าแก๊สมันก็เปลืองเพราะว่าเราเฮ็ดกับข้าวนึ่งข้าวนี่มันก็สิใช้หลายเนาะจ้า หมกกบสุกแล้วจ้าเปิดออกนี่หอมฮ่วยฮ่วยโอ้ยชวนหิวข้าวเลยจ้าเป็นตาแซ่บบ่จ้าหอมคักเลยจ้า มาเด้อจ้ามากินข้าวแลงนำกันกับอีแม่กับอีพ่อจ้าเห็นหมกกบหอมๆแล้วแจงก็อดบ่ได้ขอซิมจักคำเบิ่งก่อนจ้า หอมเป็นตาแซ่บคักเลยจ้า คุยคำใหญ่ๆหมกกบหอมๆบอกได้เลยจ้าว่าแซ่บคัก มาเด้อจ้ามากินข้าวแลงนำกันจ้ามื้อนี้กินข้าวตะเว็นอีกคือเก่ายามมื้อแลงนี่อยู่บ้านผู้เฒ่าเพิ่นสิกินตะเว็นเนาะจ้าแจงก็ต้องฟ้าวเฮ็ดกับข้าวให้มันแล้วตะเว็น แจงก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้าสวัสดีจ้า